แท็บ member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภู คุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย และคุณ Dark Horizon มากครับผมที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับก่อน
สุก
กูเริ่มก่อนหนึ่ง สามสี่
มีหลงว่าตอนแรก
กูเริ่มก่อนต่อให้สองเสาก็ไม่ใช่ เปลี่ยนสามเปลี่ยนสาม
เก็บหนึ่ง
ยี่สิบสามนะ
ว้า
อันนี้เยอะ
เหนื่อยแน่ๆรอบนี้กู
พลังแวน
ลวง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 
เข้าไลน์
ตอนแรกเข้าใจว่าจะเอาสลีปไดแมนมาใส่เลยนะ ไม่คิดว่าจะเอาสลีปยี่สิบปีมาใส่ไอ้สลีปการแข่งแวน
อันนี้มียี่สิบสอง
มันอยู่ในเด็คที่มันพรีเมียมยังไม่ถอด
อันนี้สองทิก
กูก็ไม่ได้ถอดนะบางเด็กอะกูก็เก็บไว้อย่างนั้นเลย
หมดแล้วปะวะ
โอเค
สามสี่
เอายังเริ่ม
เอาเลย
ห้าหกเจ็ด
จบเทิร์น
แปด
เฮ้ย
เก้าสิบสิบเอ็ด
บ้าบอ
สองสามสิบสี่
ไลท์จอหนึ่ง
สิบห้าแม่เย็ดยังเหลือใบหนึ่ง
ตี
เข้าเลยเข้าเลย
เช็ค
อ่าเนี่ยสองไซส์
เกรดหนึ่งคู่ก็เตือนจั่วเอาไปดู
หมดสุดท้ายเลย
หนึ่งสองสามสี่
เสก เสกข้าง
โอ้โห
ห้า
อยากให้ขึ้นเกรดสามเชียว
ไหนอ๋อไอ้เหี้ยลืมนับไอ้สัส
ไลท์เรียนชาติหน้า
กรีดอะ กรีดร้องด้วยความหวาดกลัว หนึ่ง
คัดลาดเหรอ
อ่ะไล่ไล่ไล่จั่วหนึ่ง ตีแปดพัน
เฮ้ยเหี้ยแม่งก็เก่ง
เข้า
เช็ค
อยู่
ลุ้นเช็ค
รางแวนจั่ว อ่ะเนาะ
อืมผ่าน
เข้าเทิร์นจั่ว
มันมันได้ใช้แหละแต่กูอ่านผิด
ก็ เมเคิลบิวตี้
อ่ะตี
ไอคิวตี้เข้ามาเลย
อืม
อะไรรอเร็ว
ต่อเร็ว
รอเร็วไหมฮิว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  หัวส้นตีนหน่อยแม่งลุมกูอีก
ใช่
เทิร์นที่ละเกมที่เราไม่มา
มันจะเสี่ยงเยอะ
เออ รุนเชนรุนเชนสกิลโรมาริโอเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
แทบจะไม่ได้ใช้
สกิลโรมาริโอเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งนำการ์ดหนึ่งใบเข้าจากมือเราเข้าสู่โซ่
เฮียแม่งหมดเร็ว แม่งหมดเร็วมึงรีบใช้เท่าไหร่แม่งก็ยิ่งแบบหมดเร็วอ่ะ
อ่าการมังกรกระดูกไปเข้าโซ่แล้วก็เปิดสามโม่สาม
อืม
สองสามเอาหนึ่งใบขึ้นมืออีก ไม่ขึ้นอ๋อเก้าพันดีกว่าแป๊บนึงนะเช็คก่อน วิ่งอย่างโง่ๆอย่างนี้แหละ
ขอโทษ
อ่าเก้าพันโม่สองเป็นสิบสาม
โลกา
เช็ค คิว
อ่ะเนาะ
หนึ่งไป
เฮ้ยดำไม่มีเลยว่ะ
เออศูนย์น่ะ ศูนย์น่ะ เฮ้ยได้อยู่ชากิฟไอ้ที่หมาย ตอนอะไรไม่ต้องไหนยูชาเลย
เออ
ทำให้เขารู้
ไม่ไปเดี๋ยวค่อยไป
ว่าเราเบียว
เกรงใจ เกรงใจคนรอบข้าง
มันนานอ่ะเด็กโคตรเจอยังนานอยู่
ห้าม intercept
อือฮึ แต่ไม่มีตัว
แต่ไม่มีตัว
ไม่มีตัวเสร็จ
มีทุกร่างอ่ะใส่ทุกร่างเท่
ไม่เปลี่ยนโว้ย
เท่เท่
หุ่นยนต์ต้องมีทุกตัวใช่ไหม
ใช่ถูก
ไดดากอนว่ะ เฮ้ยคอสโมบิส เอาหนึ่ง
เลสสี่
คอสโมบิสไม่ใช้เทคใช่ไหมลงเฉยๆ
ลงเฉยๆไม่ใช่เทค
โอเคโอเคเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย สอง มันสองสามสองหกสี่หก
แต่มังกรกระโดดมัน
สองสามอ่ะสี่หก
สี่หกสองชี้ว่ะ
มันจีไม่ได้เลยถ้ามันหยิบมือไลก็ไม่ได้
อันนี้พลังบวกไปหมื่นแล้วนะ
อ่าฮะอันนี้พอแวนถึงสามสามหมื่นป่ะ
ก็ไม่ได้ ไอ้สัสไม่ได้ทั้งสองอย่างเลย
ใช่ถึงสามหมื่นห้า
อ่าจะบวกโอเค
บวกอีกหมื่น อันนี้ตีสี่สิบหก
คือไม่ว่ายังไงมันไม่ควรอยู่ในมือ
สามชี้มึงเข้ามาเลย
สามชิ
จริงๆแล้ว
เฟิร์สเช็คชิพลัง
ไม่งั้นต้องทิ้งเว้ย
โอ้โห
ข้าง
เพราะว่ามันไอ้นี่ได้อยู่แล้ว
เอาว่ะสี่ชี้ หนึ่ง
อือหือ
หมื่นจั่ว
อือหือ
อย่ามาแล้วมั้งเนี่ย
หมื่นเป็นสองหมื่นแล้วนะ
อือหือ
สามหมื่น
นี่
สี่สี่สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า
เออ
เท่าไหร่วะอันนี้สามหมื่นถ้วน
มังกรกระโดดหนึ่งใบ
เออ
ไม่พอ
เงียบเงียบไป
ใส่กี่ใบ
ผ่าน
ลาแตนดอ
สอง ไอ้เหี้ยใส่สี่เลยเหรอ
อ่า
ต้องใส่แค่สองเอง
จะใช้ตัวนี้เลยเหรอวะ ใช้ตัวนี้เลยก็เหนื่อยจัง ดูล็อกดับแป๊บนึงนะ เชื่อ ปัดเกิด
อืม
อือหือ
ปัดเกิดกูชุบอะไรได้บ้าง อืมเอางี้แล้วกัน
แล้วก็
คอคัตลาส
พลังแวนดอ
อือหือ
อ่ะฮะใช้เทคบัตเคิร์ด
เท่าไหร่วะไม่กล้า
ความหนึ่งโซบาร์หนึ่ง
เสียงดังเป็นไรวะพี่กิม
แล้วก็ชุบ
อือหือ
ชุบอะไรก็ได้ชุบไอ้นี่มาปุ๊บ
อืม
ชุบทับไปเลยนะ
อ่า
อ่าไอ้นี้จะบวก ห้าพัน จำนวนเกตบวกไป หมื่นห้าพัน
อืม
อันนี้ก็จะเป็นยี่สิบเจ็ด
อือหือ
อ่าและไอ้นี่ตายแทนไอ้นี่ไอ้นี่จะบวก สองพัน ตามจำนวนการ์ดในดอก
อือหือ
อ่าฮะเสร็จปุ๊บ คัดลาส
อืม
อ่าบายใบหนึ่งอันนี้ดอกนี่บาย บายใบบายใบหนึ่งแล้วก็โม่ top deck หนึ่งใบ
อืม
เออเอามันลงเรีย
อือหือ
ลงเรียลงข้างนี้หงายดำคืนหนึ่ง
อือหือ
แล้วก็
ไม่ทิ้งไอ้สัตว์
คอบูบัส บูปลัสบูปลัส โอเค แค่นี้แหละไม่มีอะไรหลุมมีอยู่สองสี่หกหลุมมีหกใบ
อือหือ
skill ตัวนี้ก็จะเป็นหลุมหกสิบสอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ van ไป
ยี่สิบสี่
อย่าทิ้งนะ
ใช่
สิบห้า
ต้องเราตีก่อน
อ่ะฮะยี่สิบเจ็ดแวน
ทิกมีอะไรมะ
ไอ้สัส
ไม่มีไม่มี
โนกาด
แวน
เช็คคือ หนึ่งไม่มีอะไรสองไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
ตี
พลังแวน
ห้าเอ่อ ห้าตีไดดากอน ขอหมื่น
ตีได้ก็
อ่ะไอ้โทษโทษอันนี้ต้องตายเลยตีเสร็จต้องตายเลยโทษ
เออ อันนี้ตี
นี่ขอหมื่น
ให้หมื่น
จบ
อ่ะเนาะ
อือฮึ
ซานันดอร์
อือฮึโคตรเวอร์โม
มือโอ้โหมืออย่างเยอะ
ขี่โมจริงๆ
โซบัส
ไลท์
แม่งตีกูสี่ขีต้นเกมเฮ้ยไลท์ด้วยว่ะไลท์ลุกไม่ได้ด้วย
อ๋อถ้าไลท์จะลงไม่ได้ใช่ไหม
เออไลท์ลุกไม่ได้นะเลือกอะไร
อ่าไม่ไลท์ไม่ไลท์
เออไลท์หรือไม่ไลท์
เออ
ถ้าไม่ไลท์พลังถึงปะวะ
ไลท์ เออเราต้องปั๊มเอาไงเออปั๊มได้ก็ปั๊ม
ไม่รู้เหมือนก็ไม่รู้มันลองท่อนไหน
คิดก่อน
เอาไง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  ทำเสียงตัวเองให้เป็นหน่อย งงแงงงงแงงงงแงง
คิดยากเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ยากหรอก
แค่หลงแล้วก็สองเข้าเลย
บวกหมื่น
ตัวเดียวนะ
โอ้ยดอยอีกแล้ว
เอาไงเอาไงก็เอาไงตัวเดียวนะ
โอ้โห โอ้โห
จะเอาไงเฮ้ย
แต่ว่า
มือกี่ใบอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งกิฟสิบใบพอดี
เก้าหนึ่งเก็บสิบใบ
อืม เอาไง
ตอนนี้พลังยี่สิบสอง
ยี่สิบสามยี่สิบสามออกยี่สิบเก้า
อันนี้สามหมื่นสองอันนี้
เก้า
อ๋อแต่ถ้าปล่อยข้างนี้จะมีเทคไอ้บ้า
มันไม่รวมบูทนะตอนมันลกอะรวมบูทมากูจำได้ว่ามันไม่รวมบูท
ไอ้เหี้ยมึงร้ายกาจเล่นเหลี่ยมไว้
อือฮึ ต้องสี่สิบห้าขึ้น
ใช่ต้องสี่หมื่นห้าขึ้น
ทำหน้านิ่ง ทำหน้านิ่งทำหน้านิ่ง
เอาไงเอาไง
ไม่พอว่ะ
ทำหน้านิ่งไอ้สัส ไอ้ดิว
งี้ดีกว่าง่ายกว่า
อ่าฮะสี่หมื่นหก
ไม่ต้องคิดเยอะอ่ะตี
แม่งมือแม่งเสียไม่คุ้มเลยไอ้เหี้ย
อือหือ
พีจี
รับแดมมือมึงก็เพิ่มเลยไอ้
เออคิดอะไรเยอะแยะ
เออ
สัส
พลังข้าง
อ่ะฮะตัวหนึ่ง
จัว
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอ่ะนิวพลังแวน
อ้าว ว่าไงลุกเปล่าความหนึ่ง ตีมาสามคีไม่กาดกับเฮีย ลุกเออ แวนเนี่ยบวกหมื่นแถวหน้าบวกหมื่นหมด
อือหือ
กิฟอีกหมื่นโอเค
ขอห้าพัน ถูกป่ะ
อ่ะ
พันกี่ใบมือกี่ใบ
ตี
เท่าไหร่
ยี่สิบหก
สี่สิบสาม
สี่สิบสามใช่
ใช่ป่ะ เออสี่สิบสาม
เฮ้ยห้าสิบสาม
สิบสามอ๋อ
มันบวกหมื่นตัวเองก่อนแล้วบวกหมื่นแถวหน้า มันก็อีกสองกิฟไงนี่ก็สามหมื่นสามแล้วก็ห้าสิบสามปล่อยดิรอเลย
อือหือ อืม
คิดไปคิดไป เนี่ย
พลังข้างจัว
อ่ะฮะ
สแตนดอ
ไม่มีอะไรเป็นรับ
อืม อันนี้ได้ไปสองทิก
อ่ะฮะ
สิบสเกลอีกเป็นยี่สิบอีกสองทิกสามสิบสี่สิบ
อ่า อ่า สี่สิบ
บวกต่อหน้าอีกห้าสิบ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นวันการ์ด
โอ้ยแรงเหลือเกินกิฟ
อืม
ทิ้งมือ
อือฮึ
จบเลยเนาะ
ค่ะ
stand draw เจอบ่อยๆแล้วเกินหน้าตา skill skill เขาหนึ่ง
อืม
soul blast หนึ่ง ชุบ
อือฮึ เออคิดระยะยาวว่ากดกดไปเถอะรอเร็วหน่อย
มังดุมังดุ
อือฮึ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะโอเคอันนี้บวกหมื่นห้าไปก่อนแล้วก็ตอนนี้จะบวกอีกห้าพันและบวกคีเพราะว่าหลุมสิบใบแล้วนะ
อือฮึ
โอเคอันนี้สิบพอดีสิบสองพันสองหมื่น สามสอง
สามสิบสอง
ใช่
ขอยี่สิบ
อืม สามสองเท่ากันแวนก็สามสองแล้วแวนมีสอง
ยี่สิบ
อ่าฮะยี่สิบสามสามโอเค
อืม
ตาย สามสองสองคี
ห้าจี
พีจีเช็คคือ ไม่มีอะไร
อืม
เช็คไม่มีอะไร อันนี้บูบลัสบูบลัสมีตัวเองอยู่ในดอกนะบวกสี่พันบูบลัสจะเป็นสิบสามสิบสามหกสิบเก้า
ตีใครตีตีแวน
ขอหมื่นแวนดิ เออตีฮิตแวนเข้าโซจั่วสองทิ้งหนึ่ง
อือฮึ
ใช่ป่ะเข้าโซถูกป่ะ อ่ะฆ่าตัวเองแลกตัวเองจั่วสองทิ้งหนึ่ง
อือฮึ กักแดมนี่หว่า
ก็ไม่เด็กกักก็มึงกะมึงมึงไม่ปล่อยเอง
อ่ะ
โอเคจบ ยังไงว่าแม่ว่าแม่
ก็แทนจั่ว
อ่าฮะ มือก็หนา
บวก
ไรเธอนี้ว่ะแสดงว่าเธอนี้ลุกไม่ได้ จะเอาขี้
ก็เป็นสี่สิบสาม
จะเอาคลียังไงล่ะ อือฮึ อ่า
ทอโซ
อ่าฮะ
โยนเทคให้แวน
อ่าฮะ
ต้องป้องกัน
ถอดโซ่คอยถอดไอ้นี่ต้องการสองใบโอเค
เออ
นี่ก็ห้าหมื่นสี่หมื่นสามเข้าไปละ
อืม
มีอะไรเปล่ามีใครใช้อะไรเปล่า
ก็
อ๋อลุกไม่ได้นี่อ่าห้าม intercept เออ
เป็นสามหมื่นห้ามเสพ
ไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเค
ลงไม่ได้ลงไม่ได้ อ่ะตีก่อน
เท่าไหร่
สิบหก
สิบหก สิบหกขอห้าพัน
อืม
บูบัสบูบัส
อืม
ห้าพัน
มาตี
เท่าไหร่วะเนี่ย
สี่สิบสามบวกหก สี่สิบสามบวกหกเป็น
สี่เก้า
สี่สิบเก้า สองชิ
สามสอง
อืม
หกสอง
อืม
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
เป็นห้าเก้าหกเก้าสองได้
อืมสองได้
เออ อยู่ไม่ได้
ไม่รู้ครับ
มือกี่ใบอ่ะห้า
ห้าใบ
ต้องสองใบถึงจะเข้าใช่ไหม
เออ
เฮ้ย
แม่งเลย
คิดอะไรเยอะ
ไม่ believe อ่ะเอ้ย
เอาแวน
I believe I can fly ไปเลย ลุกไม่ได้นะ
อืม
ไม่มีแดมด้วย
สี่
สองหมื่น
เนี่ยกูคอนเทนต์ก็จบแล้ว
ยี่สิบ
สองหมื่นแปด
เนี่ย
ยี่สิบแปด
เห็นน่ะไอ้สัตว์มึงเหลี่ยมอ่ะไอ้เหี้ย
ยี่สิบสาม
มึงเหลี่ยมอ่ะไอ้บิวเท่าไหร่
อืม
นี่อ่ะ
ผ่าน
นับเตะสัตว์
stand draw
สี่หมื่น
skill ความหนึ่งบาสหนึ่ง ชุบ ชุบอะไรดีวะ
กูไม่การก็ได้ มึงเหลี่ยมอ่ะ
ตอนตีฮิตก็ไม่ได้ใช้ที่เหลือไม่เคยตีฮิตอีกเลย
อืม เออตีฮิตก็ไม่ใช้
ก็ไม่มีตัวให้ยิง
บวก บวกหมื่นห้า
ก็ไม่มีตัวให้ยิงอ่ะ
อันนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
อืม
สิบเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดคูณสองสามสิบสี่
อือฮึ
สามสิบสี่เป็ดสามสิบสี่สี่สี่สิบสี่สี่สิบหกอันนี้สี่หมื่นหก โอเค เอาแวนนี่ไม่เอาละ สามสองสองคิ
สิบแปดก่อนเท่านั้นอ่ะ
ก็กลัวไงพีจีทุกเทิร์นเออเช็ค
พีจี สองคีมาคีเดียวแตกอะนะ
บูบัสบูบัสตัวหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ด เบาคุยเลย
บุพลาวบูบัส
อือฮึ
คีให้นี่
อืม
โอเค
ไอ้เหี้ยนี่ถอดโซบวกเก้าพัน
อ่ะบูบัสก่อน
กูถอด
บูบัสเป็นอันนี้สิบสามเป็นสิบเก้าสามสิบเก้า
ยี่สิบเอ็ด
สองได้
ก็ต้องการสี่สิบ
ใช่ แต่ไม่มีคีนะ
ผ่านผ่าน
อือฮึ อันนี้
อันนี้มีคีอันนี้สิบ สิบอันนี้สามโอเค
ไม่ถอดโซ่
สิบเจ็ดสี่สิบ
ถอดมันเยอะแล้วบวกไปสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสามสิบสี่สามสิบสี่สี่สิบสี่สี่สิบหกมึง
มึงเหลี่ยมมึงเหลี่ยมไอ้บิว
สี่สิบหกสองคี
จะถามเยอะดิสี่สิบหกที่เออ
เดี๋ยวขนาดนี้เดี๋ยวรับ
ลืมง่ายๆแม่งเยอะ
ครับผม
เอาไง
หนักทั้งคู่เลยเว้ยเฮ้ย
เออเอาไงเอาใครเอาใคร
อ่ะคราวนี้ปล่อย
อ่ะปล่อยก็ปล่อย ปล่อย
เล่นยังไงก็ได้
รีไทาย
มันต้องอยู่ที่สี่เนี่ย
จั่วสอง ปึ๊บจั่วสองแล้วทำอะไรต่อวะจั่วสองแล้วทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบ
อืม
จั่วสองทิ้งหนึ่ง อ้าวไปเลยรุนเฉด
อือฮึ
โอเคสี่สองสองคิ
โอ้ ยทำไมตีแรงจังวะ บวกจากเหี้ยอะไรมั้งวะ
พีจี
ตาย จบ โซเหลือหนึ่ง
อือฮึ อ่าเนาะ
เออผ่านผ่านผ่าน
เหี้ยเป็นโปรเจกต์ที่ตีแรงชิบหายเลย อะไรนะ
เออเยอะเนี่ยเรา
สามหมื่น
แน่นอน มือต้องเยอะอยู่แล้ว
จีก็ได้ได้
มันมันเหี้ยลงมาสองที
ว่ามา
อ่ะ
พลังเท่าไหร่เนี่ย
ตี
เอ้ยยังลุกไม่ได้นี่หว่าพลังไม่ถึง
เออว่ะ ต้องสี่สิบห้าขึ้นใช่ไหม
เออ
อีกแล้วเหรอวะ
อะไร ขอดูมือหน่อยกลางกลางกลาง
สามสิบสาม
นี่มันสี่สิบสามอ่ะ
สองใบ พี จี สองใบ เท่าไหร่นะ
ก็เลสตัวหนึ่งสิ
โอ้ดูดีๆอ่ะแล้วแต่ยังไงก็ได้
ไหนดีวะ
มันง่ายยังไงวะไอ้เหี้ย
ดูดีๆยังไงก็ได้
สาม
เด็กนี้บวกพลังง่ายจะตาย
เออ ขอโซหนึ่งบวกให้แวน
อ่าเทคใครเทคใคร
เสร็จวันนี้
อ่าเทคดากอนเป็นเท่าไหร่ละ
สิบสาม
สี่แปด
สี่สิบแปด
เออเอาว่ะสี่แปดว่ะ
ก็ได้แล้วนี่
อือฮึ
ใช่ไหมอ่ะตี
ขอห้าพัน
สิบหก
ขอห้าพัน
อืม
อ่ะ
นี่ไอ้สัตว์ส่งโฟกัสลงไปตีแม่งเลย
ตี
พี จี พี จี
ไปดิ
อือหือ
ไปดิ
เฮ้ยยังไม่ต้องบูสิเพราะว่าเดี๋ยวไลฟ์อีกรอบ
อ่ะ พี จี
อีกทีนะ
เออ เฮ้ย โอ้ย confirm ride นี่ว่ะ ได้แน่ๆ ขอได้วัดหนึ่งสี่สิบห้าไลฟ์ใหม่
แปด
บวกหมื่นบวกหมื่น
บวกหมื่นแถวหน้า
คิด
อ่ะตี
การไม่ไหววะเข้าเลยมาวัดฮิว
สี่สามห้าสิบสามห้าสิบสามบวกสิบหกสิบสาม
ไม่เกิน
ใช่ป่ะ
ห้าสามบวกอีกสองหมื่นนะเจ็ดสามเจ็ดสามบวกหก
อืม
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เออ เข้าเลย
หลังข้าง
คิวไม่ได้คิวไหมตาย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 
หนึ่งไหม